ฤดี โอ้ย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  โอ้ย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 ไอ้พลดางับขาพ่อทำไม มาเร็วไปได้ไหม โอ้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 ย พลดา นี่นะครับ เจ้าสองแสบนะครับ สองสาวแสบ แห่งน้ำอ่างนะครับ เจ้าฤดีกับพลอยดา พลอยดา โอ้ โอ้ โอ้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  โอ้โห ฟันคมนะครับโอ้ โอ้ อืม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  อืม อืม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  โอ้โห จุกจุกจุกโอ้ พลดา โอ้ย โอ้ย เอาเอาเออเออเอาเข้าไปเอาเอาเอา ฤดี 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 โอ้ย ดื้อนะครับ เฉพาะตัวขาวในพลอยดานะสุดยอดแล้วดูมัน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  เอ๊ะ โอ้โหเป็นรอยเลยฮะ พลอยดา พลอยดา ดูดิ พ่อเรียกหนูหมอมีเนี่ย พลอยดา อันนี้ อันนี้ อันนี้เร็ว มานี่เร็ว มา กวนประสาทนี่ โอ้ยรักกัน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 โอ้ย รักรักกันรักกันรักกัน โอ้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 ย ดี ดูดีคะดูดีคะ ดูดีคะดูดีโอ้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  โอ้ โอ้กูไปล้างหน้าก่อนโอ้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 